ครับสำหรับกิจกรรมในวันนี้ได้รับความสนใจเป็นอย่างยิ่งจากทุกท่านมากทั้งทางออนไซต์และทางออนไลน์นะครับโดยเป็นกิจกรรมการเสวนาวิชาการในหัวข้อคนไทยกับอัยการของพวกเขาโดยในช่วงแรกจะเป็นการนำเสนอผลการสำรวจความคิดเห็นอย่างไม่เป็นทางการนะครับเกี่ยวกับอัยการไทยที่ทางสถาบันนิติวัฒน์ได้จัดทำแบบสอบถามไปยังประชาชนทั่วไปและก็บุคลากรของสำนักงานอัยการสูงสุดนะครับ
ค่ะ สวัสดีท่านผู้มีเกียรติที่อยู่ในห้องประชุม หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีนี้นะคะ แล้วผู้ที่รับชมผ่าน Zoom และ Facebook Live ของสถาบันนิติวัฒน์นะคะ ก่อนเราจะเข้างานสัมมนาในวันนี้นะคะ ในหัวข้อเรื่องคนไทยกับอัยการของพวกเขานะคะ ทางสถาบันนิติวัฒน์นะคะ ได้มีการจัดแบบสอบถามออนไลน์นะคะ เพื่อจะสอบถามความคิดเห็นของบุคคลทั่วไปว่ามีความคาดหวังต่อการทำหน้าที่ของพนักงานอัยการมากน้อยเพียงไรนะคะ เราไปดูผลสำรวจที่น่าสนใจกันนะคะ ค่ะ ผลสำรวจ ในหัวข้อคนไทยกับอัยการของพวกเขานะคะ มีผู้ตอบแบบสอบถามทั้งหมด เจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด คนนะคะ ช่วงอายุอยู่ระหว่าง สิบหกถึงเก้าสิบ ปีค่ะ โดยผลสำรวจนะคะ ก็ผลสำรวจนะคะ แบ่งเป็นกลุ่มใหญ่ๆได้สามกลุ่มค่ะ ก็คือเป็นประชาชนทั่วไปมีผู้เข้ามาตอบแบบสอบถามทั้งสิ้น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้ตอบแบบสามแบบสอบถามทั้งหมดนะคะ กลุ่มที่สองคือบุคลากรสำนักงานอัยการสูงสุด สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็เป็นบุคคลในหน่วยงานอื่นอยู่ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ เรามาดูคำถามแรกกันนะคะ ว่าเราสอบถามว่าท่านมีความเชื่อมั่นในการทำงานของเอ่อทำหน้าที่ของพนักงานอัยการมากน้อยเพียงใดนะคะ ค่ะ จากแบบสอบถามทั้งหมดนะคะ เอ่อ คนที่ตอบว่ามีความเชื่อมั่นมากที่สุดอยู่ที่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนคนตอบว่ามากนี่อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ระดับปานกลางอยู่ที่ สาม ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วน้อยแล้วน้อยที่สุดอยู่ที่ระดับ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับค่ะ เราจะเห็นได้ว่ามีความเชื่อมั่น ถ้าเกิดรวมผลสำรวจนะคะ อยู่ในระดับปานกลางมากและมากที่สุดสูงถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูว่าความเชื่อมั่นในการทำหน้าที่ของพนักงานอัยการ ถ้าเราแบ่งตามกลุ่มที่เรากำหนดไว้ตอนแรกนะคะ ว่าสามกลุ่มใหญ่ๆนะคะ อย่างในของบุคลากรสำนักงานอัยการสูงสุดเองเนี่ยมีความเชื่อมั่นมากที่สุดถึง ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ส่วนบุคลากรหน่วยงานอื่นมีความเชื่อมั่นอยู่ที่ระดับมาก สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ และประชาชนทั่วไปอยู่ที่ระดับปานกลางนะคะ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็มีคำถามต่อไปว่าจุดแข็งหรือเป็นข้อดีของพนักงานอัยการไทยคืออะไรนะคะ จากแบบสำรวจนะคะ มีอยู่ห้าเรื่องค่ะ ที่ว่าเป็นข้อดีของพนักงานอัยการไทยนะคะ อันดับแรกก็คือมีการบริการด้านการคุ้มครองสิทธิของประชาชนที่เข้าถึงง่ายสูงถึง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันดับที่สองคือมีความอิสระในการใช้ดุลพินิจอยู่ที่ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็มีความกล้าหาญทางจริยธรรม กล้ายึดมั่นในหลักการ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ระดับที่สี่นะคะ มีความซื่อสัตย์ในการทำความดี สิบสองเปอร์เซ็นต์ ลำดับที่ห้ามีความตรงไปตรงมาในการแต่งตั้งโยกย้ายอยู่ที่ เก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อันนี้ขอแชร์ประสบการณ์จากการที่เคยเป็นอัยการคุ้มครองสิทธิ์นะคะ งานด้านคุ้มครองสิทธิ์ของเรา มีประชาชนเข้ามาปรึกษากฎหมายเป็นจำนวนมากนะคะแล้วก็จากแบบสอบถามเนี่ยคนที่ตอบแบบสอบถามส่วนหนึ่งก็เคยมาใช้บริการของเรานะคะแล้วก็ส่วนใหญ่ก็บอกว่า พนักงานอัยการหรือเจ้าหน้าที่ของเรามีความรู้ความสามารถที่จะให้คำตอบข้อกฎหมายที่เข้าใจง่ายนะคะแล้วเข้าถึง ประชาชนหมายถึงว่าพนักงานอัยการสามารถที่อธิบายแล้วก็มีการไปเผยแพร่กฎหมายตามสถานที่ต่างๆให้กับพนักงานอัยการแล้วรวมถึงแม้กระทั่งรู้ว่า สำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิ์ของเรามีทั่วประเทศนะคะและมีการให้บริการในวันเสาร์ด้วยนะคะ ค่ะ เรามาดูต่อไปนะคะว่าในเรื่องข้อดีของเราคืออะไรแล้วเรามาดูว่าสิ่งที่เราควรจะต้องปรับปรุงมีเรื่องอะไรบ้างนะคะ เรื่องที่เราต้องปรับปรุงก็มีห้าเรื่องเหมือนกันนะคะลำดับแรกก็คือควรเพิ่มความโปร่งใสในการสั่งฟ้องหรือไม่ฟ้องนะคะส่วนเรื่องที่สองก็คือควรมีบทบาทในการสืบสวนสอบสวนคดีอาญาให้มากขึ้นนะคะ ลำดับสามคือควรเพิ่มการสื่อสารประชาสัมพันธ์กับประชาชนค่ะ ลำดับที่สี่ก็คือควรเพิ่มบทบาทในการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทนะคะลำดับที่ห้าคือควรเพิ่มความรวดเร็วในการทำงานให้มากยิ่งขึ้นค่ะ เมื่อเรามารู้เรื่องเอ่อที่เราจะต้องปรับปรุงแล้วนะคะเรามาดูต่อไปก็คือเรื่องจุดอ่อนของพนักงานอัยการนะคะอันนี้เป็นคำถามปลายเปิดซึ่งจะมีคนตอบแบบสอบถามเข้ามานะคะค่ะมีสามเรื่องนะคะที่เป็นจุดอ่อนของพนักงานอัยการคือความโปร่งใสความรวดเร็วในการดำเนินคดีนะคะแล้วก็ดุลพินิจในการพิจารณานะคะอันนี้เป็นคำถามปลายเปิดซึ่งเป็นคำถามคำตอบส่วนใหญ่ที่ ตอบมาที่ของหน่วยงานเรานะคะ เรามาดูว่าในเรื่องจุดอ่อนของเราถ้าเราดึงเรื่องขึ้นมาสองเรื่องคือเรื่องความโปร่งใสกับความรวดเร็วเราสามารถแก้ไขยังไงได้บ้างนะคะในส่วนของการวิเคราะห์จากแบบสอบถามและจากการประสบการณ์ทำงาน มานะคะเดี๋ยวมาแล้วค่ะ ความคิดเห็นหนึ่งที่คิดว่าจะสร้างความโปร่งใสหรือความรวดเร็วในการดำเนินคดีได้ก็คือถ้าพนักงานอัยการมีการร่วมสอบสวนกับพนักงานสอบสวนตั้งแต่เบื้องต้นนะคะเราจะเห็นได้ว่าจากการทำงานมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการดำเนินคดีแพ่งหรือคดีอาญาทั้งหลายนะคะเราจะเห็นอยู่เป็นประจำว่าพนักงานอัยการจะมีการสั่งสอบสวนเพิ่มเติมนะคะในส่วนของคดีแพ่งเองก็จะมีการรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มไม่ว่าจะให้สอบพยานเพิ่มเติมหรือส่งเอกสารเพิ่มเติมนะคะความที่การที่เราต้องสั่งสอบสวนเพิ่มเติมเนี่ยจะนำมาซึ่งความล่าช้านะคะ แล้วก็ความไม่โปร่งใสในการสั่งสำนวนได้ถ้าเราปรับปรุงจากตรงนี้ได้ก็จะตอบโจทย์ตรงที่ว่าข้อด้อยของเราที่จะทำให้การดำเนินคดีนั้นเกิดความรวดเร็วและโปร่งใสมากยิ่งขึ้นนะคะ นอกจากเรื่องการมีส่วนร่วมในการสอบสวนคดีอาญากับของพนักงานอัยการแล้วนะคะ เรื่องหนึ่งที่ฉันคิดว่าก็น่าจะตอบโจทย์ในการแก้ไขปัญหาเรื่องความรวดเร็วในการดำเนินคดีด้วยนะคะก็คือความรู้เกี่ยวกับการดำเนินคดีประเภทต่างๆนะคะ จากประสบการณ์แล้วนะคะ การที่จะสร้างพนักงานอัยการขึ้นมาหนึ่งท่านเพื่อจะมีความเชี่ยวชาญในความรู้ในคดีประเภทต่างๆต้องใช้เวลาประมาณ สี่ถึงห้า ปีนะคะแล้วของพนักงานอัยการเรามีการโยกย้ายกันเป็นประจำนะคะเพราะงั้นเนี่ย เวลาเราไปเริ่มต้นสำนักงานคดีใหม่ๆเนี่ยอัยการอาจจะไม่มีความเชี่ยวชาญด้วยส่วนหนึ่ง ในส่วนของผู้ปฏิบัติงานในหน่วยงานอื่นๆก็อาจจะไม่มีความเชี่ยวชาญด้วยเพราะงั้นเนี่ย ก็ทำให้เกิดการตั้งข้อคำถามว่าเอ๊ะสำนวนแบบนี้เราต้องพิจารณายังไงข้อกฎหมายเป็นอย่างไรนะคะและในบางคดีพนักงานอัยการเองอาจจะสั่งสอบสวนเพิ่มเติมจำนวนมากในหลายๆประเด็นนะคะซึ่งบางทีอาจจะไม่มีความจำเป็นด้วยเนื่องจากว่าอาจจะไม่มีความเชี่ยวชาญในคดีประเภทนั้นๆนะคะ ดิฉันก็เลยขอเสนอนิดนึงนะคะในส่วนนี้ของสถาบันนิติวัฒน์นะคะเรามีนิติวัฒน์ e-learning นะคะซึ่งมีการเผยแพร่ไปในทางสื่อต่างๆแล้วนะคะมีทั้งหมดห้ารายวิชาด้วยกันก็คือมียาเสพติดคดีแพ่งบังคับคดีนะคะปราบปรามทุจริตแล้วก็ค้ามนุษย์ซึ่งสามารถติดตามได้จากช่องทางของสถาบันนิติวัฒน์ในการเผยแพร่ต่างๆได้เลยนะคะ ค่ะในท้ายที่สุดนี้นะคะดิฉันหวังว่าผลสำรวจนี้นะคะจะเป็นภาพที่สังคมสะท้อนให้องค์กรอัยการนำไปปรับปรุงและพัฒนาองค์กรของเราให้ดียิ่งขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้นะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับขอขอบพระคุณท่านจำเนียรคงถาวรผู้อำนวยการสำนักงานประสานกระบวนการยุติธรรมสถาบันนิติวัฒน์เป็นอย่างสูงครับ